โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจะเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Legends of Mushroom หรือว่าเกม Maple Rush กันอีกเช่นเคยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำจอห์นชาวไร่เลยนะครับเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเผื่อใครอยากเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเพจ Facebook ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับหรือว่าใครอยาก add ไลน์แล้วก็โทรไปเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าบอกว่ามาจาก AraFamily เนี่ยจะได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็คลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยนะครับพอดีผมจะมาพูดเกี่ยวกับในส่วนตัวของข้อผิดพลาดของตัวเองนะครับที่ทำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ที่บอกว่าความผิดพลาดของผมใช่ไหมแล้วคราวนี้มีหลายๆคนมาคอมเมนต์ซึ่งมีแค่คนเดียวที่เข้าใจความหมายที่ผมจะสื่อแสดงว่าผมสื่อออกไปหรือว่าอาจจะทำคลิปออกไปแบบว่าไม่ได้เก็บข้อมูลรายละเอียดครบถ้วนหรือว่าอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมเลยจะมาแก้ไขในคลิปนี้ละกันเนาะในคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยนะครับผมได้พูดไปอยู่นะอ่ะเดี๋ยวผมให้ฟังละกันเนาะเล็กน้อยนะอันนี้จะให้ฟังนะ ระดับสิบเก้าเนี่ยไม่มีโอกาสออกสีชมพูเลยนะ ต้องเป็นระดับยี่สิบเท่านั้นผมก็เลยแบบโอ้แม่งเอ้ยแต่อย่างที่บอกว่าผมไม่ได้ซีเรียสมากขนาดนั้นเพราะว่า เผอิญว่าตัวละครผมเนี่ยมันก็สู้ด่านไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าปัจจุบันอ่ะง่ายๆเลยครับคือมีคนเดียวเท่านั้นที่เข้าใจว่าผมอ่ะยังไม่ผ่านด่านยี่สิบแต่ว่าผมอ่ะไม่ได้พูดในคลิปนั้นว่าผมยังไม่ได้ผ่านด่านยี่สิบนะแต่ว่าผมบอกว่าการที่มันจะได้ไอตัวไอเทมระดับสีชมพูหรือว่าอมตะเนี่ยมันต้องลงด่านยี่สิบแบบกดเข้าเท่านั้นใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขข้อมูลเนี่ยที่มันผิดพลาดในคลิปนี้เอาง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกก็คือเราไม่ได้มาแก้ตัวแต่ว่าเรามาแก้ไขแล้วกันนะครับอ่ะในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมอธิบายไปอาจจะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนไม่เข้าใจเนาะก็คือต้องบอกก่อนว่าการลงในส่วนตัวของโหมด dungeon ตัวนี้ใช่ไหมสมมุติเราผ่านด่านไปแล้วอย่างเช่นผมผ่านด่านหนึ่งร้อยสิบห้าใช่ไหมนะครับผมไปด่านหนึ่งร้อยสิบหกเนี่ยสังเกตโคมไฟเนี่ยมันจะอยู่ที่หกร้อยยี่สิบห้าแต่ว่าตอนที่เรากวาดล้างอ่ะนะครับมันจะนับด่านที่เราเคยชนะแล้วก็คือด่านหนึ่งร้อยสิบห้าเราจะได้ตะเกียงอยู่ที่ประมาณหกร้อยยี่สิบอ่ะสมมุตินะผมกวาดล้างใช่ไหมปุ๊บอ่ะหกร้อยยี่สิบใช่ไหมแล้วคราวนี้ข้อผิดพลาดของผมเนี่ยคือผมอ่ะไปเล่นด่านสำรวจวิหารเพลิงแผดเผาแล้วผมอ่ะยังไม่เคยชนะด่านยี่สิบเข้าใจไหมผมยังไม่เคยชนะด่านยี่สิบเลยแล้วคราวนี้พอผมกดกวาดล้างอ่ะมันก็เลยได้ด่านสิบเก้าตลอดอ่ะก็คือมันจะไม่มีโอกาสได้ไอเทมระดับสีชมพูเลยแล้วคราวนี้ถ้าสมมุติเราลงด่าน dungeon อ่าไอตัววิหารเพลิงแผดเผาเนี่ยชนะแล้วใช่ไหมเราสามารถกดกวาดล้างเนี่ยแล้วมันจะมีโอกาสได้ rune ระดับสีชมพูเหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องชนะด่านยี่สิบก่อนเพราะว่าเหตุผลหลักๆเลยคือผมไปดูเซิร์ฟเวอร์จีนมาแล้วเซิร์ฟจีนเขาอ่ะก็ระดับความยากตันที่ระดับยี่สิบเหมือนกันเข้าใจไหมผมก็เลยได้มาทำคลิปก่อนหน้านี้ไปอ่ะผมอาจจะพูดแบบว่า ไม่เข้าใจหรือว่าข้อมูลอ่าไม่ครบถ้วนอันนี้ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยละกันเนาะหลักๆเลยเนี่ยนะครับพอเราชนะแล้วใช่ไหมคือผมต่อสู้ชนะแล้วนะการกดกวาดล้างเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสได้ระดับอมตะหรือว่าสีชมพูเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถามว่ามันได้ยากขนาดนั้นไหมผมมองว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเพราะว่าการกดของเราเนี่ยมันจะสุ่มรูนสิบห้าชิ้นใช่ไหมซึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะเราได้รูนหนึ่งร้อยชิ้นก็มีโอกาสได้หนึ่งชิ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันหนึ่งอ่ะมันมีโฆษณาสองรอบรวมกันเป็นห้าครั้งใช่ไหมอ่ะเราก็ได้รูนเท่าไหร่แล้วรวมๆกันประมาณเจ็ดสิบห้าใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราเล่นแค่สองวันมีโอกาสได้รูนสีชมพูและหนึ่งครั้งอ่ะเดี๋ยวเราลองมากดกวาดล้างดูนะว่าผมจะดวงดีหรือเปล่าต้องบอกก่อนนะว่าในคลิปก่อนหน้านี้ผมยังไม่ชนะด่านยี่สิบนะเพราะฉะนั้นกดกวาดล้างผมเลยจะได้ไอเทมที่มันเป็นประมาณนี้เข้าใจไหมแต่คราวนี้คือผมชนะด่านยี่สิบแล้วกดกวาดล้างเนี่ยแน่นอนมันมีโอกาสได้ระดับอมตะแน่นอนนะครับอ่ะลองดูได้อ่ะไม่ได้ อ่ะไม่ได้ อ่ะไม่ได้นะครับ อ่ะไม่ได้ อ่ะก็คือดวงผมแย่เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์บอกมาว่าถ้าสมมติมันชนะเนี่ยนะครับผ่านไปแล้วนะกดกวาดล้างเนี่ยยังไงก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายขึ้นนั่นเองเจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงตรงนี้แล้วกันนะครับสำหรับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ